สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับ มีพี่ที่รู้จักโทรมาถามเรื่องตัวจะเดินกล้อง ไอ พี กับบ้านสองหลังนะครับ ก็คือหลังหนึ่งจะติดกล้องห้าตัวอีกครั้งหลังหนึ่งก็จะติด กล้องห้าตัวนะครับผมก็เลยมาทำคลิปบอกพี่ก็เลยนะครับแบบคลิปสั้นๆเนาะอ่านี่ก็คือบ้านสองหลังนะครับที่เขาต้องการที่จะ แยกติดกล้องนะครับก็คือ หลังแรกนะครับหลังแรกห้าตัวหลังที่สอง ห้าตัวนะครับ นะ นะครับโดยใช้เครื่องบันทึกนะครับต้องบอกก่อนกล้องตัวนี้เป็นกล้องระบบ ไอ พี นะเครื่องบันทึกก็เป็นระบบ ไอ พี พี โอ อี นะครับ สิบหกช่องเนาะนะครับ ประมาณนี้เนาะก็คือในส่วนหลังแรกเนี่ยครับถ้าเป็นกล้อง ไอ พี พี โอ อี เนี่ยเราก็มีปัญหาเลยครับเพราะว่ากล้องที่พี่เขาซื้อมานะครับกับกล้อง เอ่อกล้องที่พี่เขาซื้อมาเนี่ยมันเป็นชุด พี โอ อี ทั้งหมดนะครับเราก็แค่เดินสายแลนไปตามตำแหน่งกล้อง ที่เราต้องการจะติดนะครับแล้วก็พอเดินสายแลนเสร็จแล้วเข้าเข้าหัว อาร์ เจ แล้วก็มาเสียบหลังเครื่องได้เลย นะครับเพราะเครื่องข้างหลังนี้มันก็จะมีพอร์ต เอ่อ พอร์ตเอ่อพอร์ตแลนนะครับ พี โอ อี อยู่ นะครับเราก็มาเสียบเข้าด้านหลังก็เลยนะครับก็ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือแถวละแปดนะครับ นะครับข้างบนก็เป็นคี่ข้างล่างก็เป็นคู่นะประมาณนี้ แปด สอง สิบหกอ่าน่าจะน่าจะไม่ผิดนะครับ เราก็มาเสียบที่หลังกล้องได้เลยนะครับทีนี้บ้านหลังที่สองเนี่ยนะครับบ้านหลังที่สองเนี่ยจริงๆแล้วเราก็สามารถใช้สายแลนนะครับเดินได้ถ้ามันระยะไม่ไกลนะครับเพราะว่าความสามารถในการ เดินสายแลนเนี่ยมันควรจะไม่ควรหนึ่งร้อยไม่เกินไม่ ไม่ควรเดินเกินหนึ่งร้อยเมตรนะครับผมตามสเปคแต่จริงผมก็ ห้าสิบ หกสิบ ผมก็ถือว่าเต็มกลืนแล้วนะครับเพราะว่าในการ transfer ตลอดเวลาเนี่ยนะครับภาระโหลดเนี่ยมันก็จะไปอยู่ที่ตัวสวิตช์ทั้งต้นทางทั้งปลายทางนะครับมันจะมาตกอยู่ที่สองตัวนี้ นะครับโอเคนะครับก่อนที่จะไปเรื่องนั้นมาดูก่อนแล้วอีกห้าตัวบ้านหลังที่สองเนี่ยครับจะทำยังไงครับบ้านหลังที่สอง นะครับที่ผมเคยที่ผมทำนะผมทำแล้วแหละผมก็คือใช้สวิตช์ พี โอ อี อีกตัวหนึ่งนะครับแปดพอร์ตถ้าเป็นผมนะ แปดพอร์ตหรือสิบหกพอร์ตแล้วแต่เราจะวางแผนได้นะครับ มาต่อไว้ เออมามาใช้ที่บ้านหลังที่สองโดยใช้สายเชื่อมตัวเนี้ยนะครับสายแลนตัวเนี้ยตีซะว่า ห้าสิบหกสิบ เมตรเนี่ย นะครับก็มาเสียบที่ เอ่อมันจะเป็นช่อง uplink นะครับ ก็เราก็ดูที่ hub แต่ละตัวที่เราซื้อมาที่เป็นเอ่อสวิตช์ พี โอ อี เนี่ยนะครับก็จะบอกว่าเออตัวนี้เป็นช่อง uplink นะครับตัวนี้เป็นช่องสำหรับเสียบกล้องอะไร ก็ว่ากันไปนะครับ เราก็เอาสายนะครับ สายจาก เดินสายแลนนะครับ จากบ้านหลังที่ หนึ่ง มาหลังที่ สอง โดยบ้านหลังที่หนึ่งเนี่ยนะครับ หลักการมันก็คือจะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นหลักการผมนะ ก็คือมันจะมีเราเตอร์นะครับเราเตอร์อาจจะเป็นเราเตอร์ของผู้ให้บริการทั่วไปค่ายไหนก็ได้นะครับนะครับเราเตอร์ส่วนมากก็จะมีมีพอร์ตแลนมาให้ สี่ พอร์ตนะครับ นะครับ เราก็ใช้สักพอร์ตหนึ่งนะครับ ในในรูปตัวอย่างนี้ผมใช้พอร์ตที่หนึ่งนะ พอร์ตที่ หนึ่ง จากเราเตอร์นะครับ มาที่ hub นะครับ hub ตัวนี้นะครับเป็นสวิตช์ hub ธรรมดานะแปดพอร์ตนะครับ มาเข้าช่องที่หนึ่ง นะครับ จากนั้นนะครับช่องที่ สอง ผมก็เดิน สายแลนนะครับ เอามาเข้าที่ตัวเครื่องบันทึก สิบหก พอร์ตนะครับ ส่วนช่องที่สามนี่นะครับ ช่องตัวนี้ก็จะเป็นสายที่เชื่อมต่อระหว่างบ้านหลังที่ หนึ่ง กับที่สองนะครับ โดย ช่องที่ สาม นี้ก็จะไปเชื่อมกับ สวิตช์ พี โอ อี ของบ้านหลังที่สอง นะครับ ดังนั้นก็คือถ้าเราทำแค่นี้นะครับ มันก็ยังมาเชื่อมไม่ได้นะ สำหรับบ้านหลังที่สอง เพราะเราต้องไปตั้งค่าให้กับกล้องแต่ละตัวของบ้านหลังที่สองนะครับ จะเข้าไปตั้งกล้องแต่ละตัวได้ยังไง ก็เข้าไปตั้งกล้องแต่ละตัวโดยผ่านคอมพิวเตอร์ หรือโน้ตบุ๊กที่เรามีนะครับ หรือว่าจะแท็บเล็ตก็ได้นะครับ เราก็จะใช้ ไอ พี นะครับ ทั้ง ห้า ตัวตัวนี้นะครับ เราอาจจะเสียบทีละตัวทีละตัวหรือทำก่อนที่จะไปติดตั้งก็ได้นะครับ แต่ส่วนมากผมก็จะวางแผนแล้วก็ทำก่อนติดตั้งนะ เราก็เซต ไอ พี นะครับ ให้มันอยู่ในวงเดียวกับเครื่องบันทึกนะครับ ในในที่นี้ที่ผมเขียนก็คือผมตั้งเครื่องบันทึกเป็น ไอ พี สามสิบ นะครับ ส่วน กล้องของบ้านหลังที่สองนะครับ ผมก็ไล่ไปเลย สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า นะครับ ทีนี้มันจะเชื่อมกันยังไงครับ จริงๆแล้วในโปรแกรมของ ในตัวเครื่องบันทึกเนี่ยเขาจะมีการสามารถเพิ่มกล้องที่เป็นระบบ ONVIF ได้นะครับ นะครับ กล้องพวกนี้มันจะเป็น ONVIF อยู่แล้ว แล้วกล้องที่ลูกค้าซื้อมาก็เป็นชุดเดียวกันอยู่แล้ว นะ เวลาเราจะเพิ่มกล้องนะครับ ในวงแลนนะครับ เขาก็จะไป เขาก็จะไป search ดูว่า มีกล้อง อยู่ในระบบอีกไหม นะครับ ถ้ามีมันก็จะโชว์ โชว์เสร็จเราก็สามารถ add กล้องเหล่านี้เข้าไปได้นะครับ ก็จะถาม เอ่อ user password มันก็เป็น default user password เราสามารถดูที่ manual ของตัวกล่องของกล้อง ไอ พี ได้นะครับ เท่านี้เองนะครับ ในส่วนของกล้อง ห้า ตัวที่บ้านหลังแรก ก็เสียบตรงกับ เอ็น วี อาร์ นะครับ เพราะ เอ็น วี อาร์ ตัวนี้เป็น พี โอ อี สิบหก พอร์ต เสียบตรงได้เลย เสียบปุ๊บ detect ปั๊บนะครับ โชว์ปุ๊บเลยนะครับ ตามเลขที่เรา ตามเลขที่เราเสียบไปนะครับ ช่อง หนึ่ง ช่อง สอง ช่อง สาม ช่อง สี่ ช่อง ห้า เขาก็เรียงกันไป นะครับ ส่วนกล้องพวกนี้นะครับ เรา add เข้ามาใช่ไหม เรา add เข้ามา สมมุติเราเลือกเลย เราเลือกกดเลือกทีเดียวเลย นะครับ มันก็ถ้าเราเลือกทั้งหมดมันก็ จาก ห้า แล้วไป หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตามลำดับนะครับ หรือถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้จุดที่ ห้า เป็นตัวที่ หก เราก็เลือก add ตัวที่ ห้า ก่อน เอ่อ จุดที่ สาม เป็นตัวที่ เจ็ด เราก็เลือก add ตัวที่ สาม ก่อน อย่างเงี้ยครับ เสร็จแล้วก็เครื่องตัวนี้ ก็จะบันทึกกล้องทั้งหมด สิบ ตัว นะครับ โดยหลักการก็ จะมีเท่านี้นะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ซึ่งข้อมูลอื่นๆนะครับ ที่เป็น detail เป็นรายละเอียดนี่ก็สามารถดูได้ใน อินเทอร์เน็ตนะครับ มีหลายท่านที่ทำเรื่องนี้อยู่นะครับ ส่วนผมก็มาอธิบายแบบคร่าวๆนะครับ สำหรับ ผังเนี่ยนะครับ กรณีถ้ามันเป็นสวนเป็นไร่เนี่ยนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ เราก็สามารถเชื่อมจุดสองจุดนี้นะครับ สมมติห่างกัน ห้าสิบ ห้าสิบ เมตรน้อยไป ผมไปเดินนี่ประมาณ เอ่อ สี่ร้อย เมตร สี่ เกือบ ห้าร้อย เมตรนะครับ ผมก็เดินเชื่อมต่อด้วยไฟเบอร์นะครับ ไฟเบอร์นี่ก็ผมก็ใช้สายอะไรฮะ ผมใช้สาย เอ่อ สี่ core นะครับ สี่ core ก็คือ spare ไว้สอง นะครับ อีก สอง core ก็มาใช้กับ Media Media Converter นะครับ ที่เป็น Single Mode เนาะ แบบ เอ่อ แบบ สอง core นะครับ ก็คือส่งคอหนึ่งรับคอหนึ่งแยกกันนะครับ เพื่อความ เอ่อ รวดเร็วนะครับ เพื่อความเรียลไทม์ นะครับ ในการส่งข้อมูล แต่ว่าถ้ามันไกลจริงๆขนาดนั้นน่ะ ผมก็จะแนะนำว่าเราก็อาจจะมีเครื่องบันทึกอีกตัวก็ได้นะครับ แล้วก็ไอ้คู่นี้แทนที่จะไปใช้เชื่อมต่อมาเครื่องบันทึกตัวนี้นะครับ เราก็ใช้แค่เชื่อมสัญญาณเน็ตอย่างเดียวก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่จะประยุกต์ใช้ แล้วก็แล้วแต่ budget นะครับของแต่ละท่านด้วย หรือบางท่านไม่ได้ใช้ เอ็น วี อาร์ แบบนี้นะครับ ใช้กล้องเป็น Smart ไอ พี ที่ใส่ Memory นะครับ จะอยู่ไกลกันขนาดไหนนะครับ คุณก็สามารถ ใช้จะเป็นสายแลนกรณีถ้าไม่ไกลมาก ไม่เกิน ห้าสิบหกสิบ เมตรนะผมแนะนำเท่านั้นนะ แล้วก็แต่ว่าถ้าเป็น สามสี่ร้อย เมตร อยู่กัน อยู่ในที่อยู่สี่มุมของที่เลยเนี่ยครับ ก็ใช้เป็นไฟเบอร์ไฟเบอร์เชื่อมต่อ ขออินเทอร์เน็ตเจ้าเดียวแล้วก็จ่ายไปในพื้นที่ของสวนได้เลย นะครับ เดินก็อยากให้เดินค่อนข้างที่ ต้องมี layout ในการเดินต้องปักเสานะครับเผื่อเพราะว่าถ้าเป็นกรณีที่ว่าที่ขนาดใหญ่เนี่ยนะครับ มันจะมีการปรับปรุงอยู่ตลอดเวลาถางหญ้าตัดหญ้าหรือทำอะไรก็ตาม ปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาก็ควรจะมี layout ที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็มีเสาที่ชัดเจนนะครับ เพื่อคนที่จะไปทำงานอื่นๆ ที่อาจจะไม่ทราบจะได้ไม่โดนไฟเบอร์นะครับเสียหาย และสายไฟเบอร์ควรจะใช้สายไฟเบอร์ที่ดีนิดนึง หรือว่าถ้าเรามีเป็นแบบ budget แบบ budget แบบงบประมาณจำกัด เราก็สามารถซื้อแบบของที่มีขายตามตลาดทั่วๆไปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ จะประมาณนี้นะฮะว่าจะเป็นคลิปสั้นๆก็เก้านาทีแล้ว นะครับยังไงก็ ถือว่าเป็นคลิปนี้ นะครับเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ไปให้พี่เขาดูเลยจากคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ ไม่มากก็น้อยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ